เอาแล้วก็มากับสวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็จะมา วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านเจ้าวันนี้เราก็จะมาพัฒนาริชาให้กลายเป็น อันต้า เอ้ยใช่ป่ะ อันต้าใช่ไหมไอ้นี่อันต้าแหละ เราจะพัฒนากันนะครับผม เราแบบได้ทำการไปถอดอุปกรณ์ไว้หมดแล้วโอ้โหแบบนี้คนดูบอกคลิปมันก็ชัดเลยสิ เนี่ยวัตถุดิบที่มันต้องการนะนี่สตรอเบอรี่ครับผมไอ้ถุย อันนี้ด้วย อันนี้เล่นลูกบาศก์6เอาก็ได้อันนี้ลูกบาศก์5ครับ ลูกบาศก์4ก็มีลูกบาศก์3จะเจอของพวกนี้ครับ อันนี้ลูกบาศก์1กับ2ครับผม อันนี้มันไม่มีผมก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวละครผมไปแลกแร่ครับแลกไปเพียบเลย เพื่ออันนี้ครับเสียไป ต้องเอามาประมาณ400อ่ะ พัฒนาอีโวกันเลยถึงเวลาพัฒนาเรนเจอร์เย้ จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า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  ตึ๊ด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  เลื่อนขั้นสำเร็จแล้ว สุดยอดมากเลย ทำไมมันถึงสุดยอดอย่างนี้ ตื่นตื่นตื่นดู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  ตื่น ทักษะครบแล้ว รู้สึกมันใช้คิตตันเยอะขึ้นอัพเปล่านี่ไม่น่าจะใช่ ลิชาของเรามาแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาลิชาไปรีวิว ละกันนะ ละกันนะจ๊ะ ตั้งเข้าใจนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอาจ๊ะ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  เอาตัวไหนอัพใส่ก่อน มานี่ไงเรามีอยู่พอดีเลย แม้มันอาจจะไม่ดีก็ได้ มันอาจจะแบบเป็นการดูถูกเลี้ยวหน้าตัวนี้ อ่ะอัพไป อัพไป อัพไป โอ้โห ดูเขาทำเสียง เอานี้อัพเลยไหม เอาเลยไหม เฮ้ยอันนี้ ไม่น่าเอ้ยทำไมไม่ตันนะ เพิ่มมาแค่นิดเดียว อันนี้ไหม เอ้ยอันนี้ได้เหรอ นะงั้นอันนี้ล่ะ118ไม่เอา เดนนี่ล่ะไม่เอา เจสสิก้าล่ะไม่เอา ลิซ่าล่ะไม่เอามงล่ะไอ้ไม่เอา เจสสิก้าล่ะไม่เอาเจนี่ล่ะไม่เอา ไม่เอาเราไม่เอาไม่เอาไม่เอามาไม่เอาไม่เอา รู้สึกตัวเองเริ่มเป็นตุ๊ด <laughs> เอามาใส่ซะเลย นี่ จะได้เป็นการเพิ่มระดับนะ ภารกิจของเราได้ทำยังไม่ได้ทำซะด้วยสุดยอด ทำไมเงียบครับทำไมเงียบเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้แบบว้าเหวมากเลยนะเมื่อกี้มันว้าเหวว้าเหว ว้าเหวก็คือวีวอวีวอวีวอทุย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวละครที่เราได้มาแมปเมื่อกี้หายไปไหน อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่เอง คิดว่าเสียไปไหนเลย ที่แท้มาหลบอยู่ตรงนี้บังอาจมากที่มาหลบข้า รู้สึกเริ่มบ้าพูดคนเดียว บาวโดนัทออกดีไหม ดูแล้วไม่น่าดีสักนิด Yellow Yellow ใส่เลย เจสสิก้าเก็บไว้ทำไมอ๋อไปแลกแร่ จำได้แล้วบาวโดนัทแล้วตัวพวกร่างสุดท้ายเราจะเก็บไว้ครับร่างสุดท้ายมันแลกแร่ระดับสูงได้ครับผม จำไปเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะเราเป็นคนค้นพบเองด้วย ทำไมลากไม่ไป ลากไม่ไป เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้ เฮ้ยกดไม่ติดเอาจริง เฮ้ยเอาจริง เอาจริง ก็คงได้เท่านี้นะ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันไหนๆก็พัฒนาแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับผมครับเป็นไรวะนี่กดออกไม่ได้ไปแล้ว